ติดตามเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวจะมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเร่งในการปลดล็อก ก็คือเรื่องของกระท่อมเอาด้านที่ดีของกระท่อมมาใช้เป็นประโยชน์ได้ไหมนะครับในงานเสวนากระท่อมไทยวิถีไทยเพื่อเศรษฐกิจไทยเมื่อ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับมีการพูดคุยถึงแนวทางการปรับสถานะพืชกระท่อม ออกจากยาเสพติดแล้วก็ให้ความสำคัญกับแนวทางใหม่ในการจัดการปัญหายาเสพติดเป็นไปตามนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวันนี้คุณณภัทรจะพาท่านผู้ชมไปดูครับการพูดคุยแนวทางการปรับสถานะพืชกระท่อมออกจากยาเสพติด แล้วก็ ที่ปรึกษา การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับคุณวิชัยชัยมงคลก็จะให้รายละเอียดให้ข้อมูลไปติดตามครับ
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับผู้ชมครับถ้าพูดถึงนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลแล้วคุณผู้ชมเห็นว่ารัฐบาลนั้นวางนโยบายนี้เป็นนโยบายหลักนะครับรวมถึงมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันต่อขบวนการค้ายาเสพติดมากยิ่งขึ้นในวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของเรื่องนี้กันนะครับรายการของเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณวิชัยชัยมงคลที่ปรึกษาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับอยู่ในรายการกับเราสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิชัยครับถ้าพูดถึงการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลตอนนี้นโยบายที่วางเอาไว้เป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าในเรื่องของการปราบปรามเรื่องของยาเสพติด
ครับ
หมายถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยเราดำเนินการไปพร้อมกันทั้งสามด้าน
อ่าครับ
นะครับหนึ่งในเรื่องของด้านการปราบปราม
ครับ
อันที่สองด้านของการป้องกันก็คือป้องกันไม่ให้คนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
อันที่สามคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วนะครับอาจจะเข้ามาเสพอะไรเราก็เลยมีการบำบัดรักษา
อ่า
เพราะฉะนั้นมาตรการของรัฐบาลก็จะมีอยู่สามด้าน
ครับ ครบทุกด้านเลยอืมแล้วตอนนี้มีกฎหมายอะไรบ้างที่เราเนี่ยกำลังวางแนวทางเอาไว้เพื่อให้แก้ไขปัญหานี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
นะครับ ครับทุกด้านครับครับ คือในปัจจุบันนี้นะครับกฎหมายที่เราใช้ในการแก้ไขทั้งด้านป้องกันปราบปรามและบำบัดเนี่ย
ครับ
มันกระจัดกระจายอยู่ในหลายพระราชบัญญัติหลายเป็นคำสั่งคอสชอะไรก็มี
อ่า
ทั้งหมดยี่สิบสี่ฉบับ
ครับ
แต่ตอนนี้เราได้ทำเป็นประมวลนะครับเป็นร่างประมวลก็คือเอายี่สิบสี่ฉบับเนี่ยเข้ามาอยู่ใน เล่มเดียวกัน
อ๋อเอามารวมกัน
และ เอามารวมกันแล้วก็ปรับปรุงนะครับให้มันทันกับเหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
ปรับให้มันทันสมัยมากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งไอ้กฎหมายตัวนี้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ได้ผ่านที่ประชุมของรัฐสภาไปแล้วก็คือผ่านรับหลักการของสภาผู้แทนและของสภาก็คือทั้งสวสส
ครับ
และในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตั้งกรรมาธิการนะครับเพื่อจะพิจารณาให้รอบคอบขึ้นนะครับเพื่อที่จะเอาไปเข้าวาระที่สองที่สามและมีการประกาศใช้ต่อไปนะครับคือหลักการนี้แต่อย่างไรก็ตามก็ยังยึดหลักเดิมนะครับว่าจะต้องมีงานป้องกันปราบปรามและบำบัดนะครับที่ที่จะดำเนินการไปเพียงแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยอย่าง
อืมครับ
ในเรื่องของเดิมทีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของยาเสพติดประเภทห้าถ้ายาเสพติดประเภทห้าบางท่านอาจไม่ทราบแต่ถ้าบอกว่าเป็นกัญชาเป็นกัญชงเป็นกระท่อมอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจนี่คือเป็นยาเสพติดประเภทห้า
ครับ อ๋อครับ อา
นะครับซึ่งในแนวคิดปัจจุบันก็คือไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางเราก็ดีเนี่ย จากเดิมที่เป็นยาเสพติดประเภทห้าเราจะนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ นะครับแล้วก็มาในเรื่องของด้านเศรษฐกิจด้านใดเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนแรกทำเป็นร่างพระราชบัญญัตินะครับไอ้พืชกระท่อม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นนโยบายของท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ได้ผลักดันที่จะเอากระท่อมนะครับถอดถอดออกมาแล้วก็มีการควบคุมไม่ให้เด็กไปใช้เท่านั้นเองถอดออกมาจากยาเสพติดประเภทห้าคือจะไม่ผิดกฎหมายละ
ครับ อ๋อ เอาแต่ว่าจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นและควบคุมได้อา
นะครับ ใช่ครับ ฮะ ใช้ประโยชน์สองอย่างคือที่ท่านได้คิดไว้ก็คือหนึ่งประโยชน์ทางการแพทย์ในการศึกษาวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยอันที่สองประโยชน์ในในด้านเศรษฐกิจซึ่งเราจากการศึกษาก็พบว่ามีหลายประเทศนะครับที่ใช้พืชกระท่อมเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นสินค้าส่งออก แต่ในส่วนของท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านก็วางไว้ว่า มันจะต้องมีการควบคุมในการปลูกเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าส่งไปขายเป็นทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าหากว่า มันมีมากเกินไป
ครับ
มันก็เหมือนยางพาราเหมือนอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ล้นตลาดล้นอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะมีการควบคุมอันที่สองที่เป็นข้อห่วงใยไม่ว่าจะภาคประชาชนภาครัฐก็ดีเนี่ย
เออ ครับ
ในเรื่องของการที่เด็กจะมาใช้ในทางที่ผิด
อืม
อันนั้นก็คือในเรื่องที่เอามาทำสี่คูณร้อยมาทำอะไรไปผสมยาตัวอื่นเนี่ยอันนี้ก็มีการกำลังร่างนะครับร่างเป็นพระราชบัญญัติควบคุมพืชกระท่อม
อาครับ อืม
อันนั้นก็คือเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเข้าไปใช้ยาพืชกระท่อมในทางที่ผิด
ครับ
อันนี้เรากันไว้สองอย่างหนึ่งปลดล็อกพืชกระท่อมสองมีกฎหมายฉบับหนึ่งเข้าไปควบคุมไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับอืม
นะครับอันที่สามที่ท่านได้สมศักดิ์ท่านได้สั่งไว้ก็คือศึกษาเพิ่มเติม
อา ครับ
ในเรื่องของจะเป็นการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ก็ดีในเรื่องของเอ่อเอาไปเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยนี่ก็ก็ปปสก็ศึกษาอยู่
อืม อืมก็มีการต่อยอดมากขึ้น
นะครับในพืชกระท่อม ครับ
ครับ
นอกจากนี้มันยังไม่ใช่กระท่อมเดียวนะก็มีเรื่องของกัญชงกัญชาที่ร่างประมวลกฎหมายนี่ก็
ครับ
เดิมทีเนี่ยเราระบุไว้เลยว่ายาเสพติดประเภทห้าได้
ครับ
ได้แก่ยาประเภทยาเสพติดที่ไม่ใช่ประเภทหนึ่งถึงสี่
อา
ก็คือ ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่ยาบ้าไม่ใช่เลยเนี่ยแต่ว่าเราไปบอกเช่นเช่นกัญชง
ครับ
กัญชากระท่อมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยผิดกฎหมายแต่ในร่างพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติตัวนี้เราไม่ระบุไว้เลยเพราะฉะนั้น
อ๋อไม่ระบุเลยเหรอครับ
ไม่ระบุไว้เลยฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า กฎหมายนี้ผ่าน แล้วมันก็จะต้องเขาเรียกกฎหมายลูกหรือว่าอนุบัญญัตินี้ออกมาแล้วก็ไม่ได้กำหนดว่า กัญชงกัญชาหรือว่ากระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดมันก็จะไม่ผิดกฎหมายต่อไป
อ๋อ
นะนี่เราก็เตรียมรองรับไว้นะฮะ
ครับ
อันที่สองในเรื่องของงานบำบัดรักษาเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางที่ทาง ยู เอ็น ก็ดีนะทางของเราก็ดีที่ถือว่า ผู้เสพนี่คือผู้ป่วย นะครับก็ต่อไปก็จะมอบให้สาธารณสุขเนี่ยเขาเป็นหลักเพราะว่าเพราะถ้าเป็นผู้ป่วยมันก็ต้องไปหาหมอใช่ไหมฮะ
ครับ
พอไปหาหมอปุ๊บมันก็ต้องเป็นเรื่องสาธารณสุขอันนี้ก็ได้เตรียมการรองรับไว้นะครับแล้วก็ เราต้องให้กับภาคประชาชนเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมในการดูแล กับลูกหลานตัวเองอ่ะก็จะมีศูนย์ที่ชัดเจนว่าในการบำบัดรักษาเนี่ยต้องให้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง
ครับ
นะฮะในนี้กฎหมายใหม่ที่ที่จะปรับใช้ ส่วนในเรื่องของ มาตรการปราบปราม
ครับ
นะครับอันนี้ จากที่เดิมทีจับได้คนขนได้ตัวยาเป็นล้านสิบล้านเม็ดเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลอะไรนะครับก็จับมามันก็มีคนใหม่แทน
อา ครับ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้แปลออกมาแล้วมาต่อยอดที่จะให้ผู้ปฏิบัติได้ทำก็คือ
ครับ
ในเรื่องของ การทำลายเครือข่าย
อ๋อ เพราะว่าถ้าหากเราจับยาอย่างเดียวเนี่ยแต่เครือข่ายยังอยู่
ก็คือ ฮะฮะ
สุดท้ายก็ไปขายเหมือนเดิม
ครับ ค่ะมันก็จะเป็นเฉพาะได้เฉพาะคนที่รับผลอย่างเดียว
เออ
ต่อไปจะต้องมีมาตรการที่เขาเรียกมีเรามีกฎหมายตัวหนึ่งคือพระราชบัญญัติในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสองร้อยสามสิบสี่
ครับ ครับ
ซึ่งกฎหมายตัวนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือในเรื่องของการสมคบสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าจับคนค้าจะต้อง ขยายให้ไปถึงคนสั่งการหรือคน
โอ้
เบื้องหลังเข้าไป
ต้องถึงต้นตอเลย
ครับอันที่สองยึดทรัพย์สิน
ครับ อา
ยึดทรัพย์สินที่จากการค้ายาเสพติดซึ่งปัจจุบันนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของการใช้หลัก value based
ครับ
ก็อาจจะเป็นคำใหม่สำหรับบางคนแต่ value based นี่เป็นอย่างนี้ครับว่า เดิมทีเนี่ยนักค้ายาเสพติดเนี่ยก็จะถูกจับในบางทีเขาร่ำรวยมหาศาลไปแล้ว
อา
แต่พอเรายึดทรัพย์ยึดอะไรไปปรากฏว่า เขาทรัพย์สินหายไปหมดแล้วนะครับมีการกระจายโยกย้ายไปหมด
อ๋อมีการโยกย้ายแล้วเออ
แต่ถ้าหลัก value based ที่ท่านเป็นแนวคิดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เนี่ยก็บอกว่ามันต้องมีการเหมือนกับต่างประเทศเขาทำเนี่ยก็คือว่าถึงว่าเราสืบทราบว่าค้ายาเสพติดมาเนี่ยนะครับสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ดีกี่ปีก็ดีแล้วปรากฏว่ามันได้เงินจากยาเสพติดน่ะรวมเป็นร้อยล้าน
ครับ อืม ครับ อา
อย่างนี้นะครับแต่เรายึดได้แค่สิบล้านที่เห็นอยู่ปัจจุบันอีกเก้าสิบล้านทำไงเราพอเราคำนวณเสร็จก็ไม่ใช่จะยึดนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเสนอต่อศาลเสนอพยานหลักฐานจนศาลเชื่อว่าเออเขามีเงินยาเสพติดจากที่ทำน่ะร้อยล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นยึดได้สิบอีกเก้าสิบล้านเนี่ยก็จะต้องไปยึดทรัพย์อย่างอื่นที่
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดที่ของเขาเนี่ยเพราะปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินที่จะยึดของผู้ต้องหาหรือผู้เกี่ยวข้องจะต้องเป็นทรัพย์ที่
ครับ
ได้มาจากยาเสพติด
อืม
ถ้าเป็นทรัพย์อย่างอื่นที่เขาได้มาทำมาโดยสุจริตเนี่ยเราก็ไม่ยึดนะทุกวันนี้
ครับ
แต่ถ้าหลัก value base ออกมาเนี่ยปรากฏว่าเขายักย้ายถ่ายเทก็ดีเนี่ยแต่ถ้าขาดไปอีกเก้าสิบศาลบอกว่าต้องไปชดใช้ให้รัฐอีกเก้าสิบล้านเนี่ยมันก็สามารถยึดทรัพย์อะไรก็ได้ที่เขามีอยู่นะนี่คือหลัก
ครับ
value base ที่จะ เริ่มใช้นะครับในในประมวลกฎหมายใหม่เนี่ยนะครับ
คุณวิชัยครับอยากจะให้ฝากถึงคนทางบ้านหน่อยว่าสุดท้ายแล้วทางรัฐบาลเองมีการวางนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยจริงจังแค่ไหนครับ
ครับก็อย่างที่ได้นำเรียนไปว่ารัฐบาลดำเนินการทุกด้านไม่ว่างานป้องกันปราบปรามและบำบัดแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะเน้นในแต่ละมาตรการให้มันลึกลงไปอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเฉพาะในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยถ้าจะดำเนินการไปก็คงไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับว่าพื้นที่ในเรื่องของการดำเนินการเนื่องเป็นอันเป็นอาชญากรรมที่แอบซ่อนกันทำเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องมีการสืบสวนอะไรเพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพี่น้องประชาชน ในหมู่บ้านนะครับได้เป็นหูเป็นตาเป็นสอดส่องและก็ช่วยในเรื่องของรัฐที่จะดูแลว่าใครบ้างที่ร่ำรวยผิดปกตินะครับหรือว่าใครบ้างที่มีพฤติการค้ายาเสพติดเนี่ยอันนี้ก็ท่านสามารถที่จะแจ้งมาได้นะครับแจ้งเบาะแสทาง สายด่วนของเราก็คือหนึ่งสามแปดหกนะครับท่านสามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจากนั้นเราก็จะดำเนินการตรวจสอบนะครับถึงข้อมูลข่าวสารถ้ามีความเป็นได้เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปดำเนินการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับที่รัฐบาลได้วางเอาไว้เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดจริงจังและลงถึงรากลึกนะฮะในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณวิชัยมากนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับกลับไปที่พิธีกรทั้งสองท่านกันครับ
ก็จะพักกันนะครับมีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับ แก้ไขข้อมูลหลังจากที่สถาบันทิศทางไทยได้